สวัสดีครับคุณผู้ชม Day Dream Drive ทุกท่านครับวันนี้ผมแพนไพฑูรย์พงศ์ครับและ
ตีธนานันท์ครับ
เราอยู่กันที่บูธของ Honda ในงานบางกอก International Motor Show ปี 2024 ซึ่งจะจัดนะครับตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนะครับ ในบูธ Honda เนี่ยก็มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าทุกวันนี้กระแสรถไฟฟ้าจากประเทศจีนหรือจากที่ไหนก็ตามแต่กระแส EV มาแรงก็จริงแต่ว่าทาง Honda เนี่ยเขาก็ยังมีทางเลือกที่เป็นเบนซินและที่เป็นไฮบริดนะครับซึ่งเหมาะสำหรับคนที่อาจจะยัง worry เรื่องที่ชาร์จเรื่อง station charge อย่างน้าแมนไทยเลสซิ่งก็บอกว่า
ใช่ ใช่
เขา worry เรื่องจุดชาร์จที่ชาร์จอ่ะไม่เป็นไรเราต่างคนต่างก็จะเลือกรถแบบที่เหมาะกับตัวเองแล้วกันนะครับ
และ ครับผม
วันนี้เนี่ยบูธ Honda มีรถมาครบทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Accord Civic HRV City และแน่นอนครับรถไฟฟ้าที่เพิ่งเปิดตัวไปใหม่อย่าง Honda e:N1 นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า Honda e:N1 เนี่ยไม่ได้ขายให้คนทั่วไปซื้อหาได้นะ
อืมเขายังไงอ่ะพี่
EN1 จะเป็นรถที่ให้เช่าซื้อในระบบ leasing ผ่านบริษัทเช่ารถต่างๆเช่น
ครับผม
กรุงไทยคาร์เรนท์เช่น Master Car Rent แบบนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าค่าเช่าเริ่มต้นจะอยู่ที่เดือนละ
ครับ
29,000 อ่ะประมาณนั้น
อืม แต่ว่า Honda รถประหยัดเขาก็มีมาโชว์ทุกรุ่นย่อยนะพี่แพนแต่เขายังมีรุ่นไฮไลท์ตึงตราใจเราหนึ่งรุ่นก็ยังมาโชว์อยู่ด้วย
ถูก ครับก็คือ
Civic Type R
Honda Civic Type R ใช่
อ่า
Honda Civic Type R เนี่ยก็จะจอดอยู่ข้างหลังนี้ครับท่านผู้ชมถ้าใครอยากจะมาดูตัวเป็นๆนะ
ครับผม
มาดูได้เลยผมได้ขับมาแล้วก็บอกว่าเป็นบุญตูดเป็นบุญเท้าอย่างยิ่งนะครับ
มันเป็นรถที่ตี้ได้ขับที่ญี่ปุ่นก็ว้าวมาขับที่ไทยก็ love
ใช่ ครับแต่ว่าอันนี้เราเอารถที่มันไม่เป็นหลักหลายล้านหน่อยไหมเอารถที่มันใกล้เคียงเราขึ้นมาหน่อยอย่างคันนี้นะครับเราเริ่มต้นกับคันนี้เลยครับผม
โอเคมา
Honda Accord e:HEV
RS
eHEV RS ด้วย
ใช่ตัวท็อปสุด
ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าผมอิจฉาเจ้าตี้มากว่าตี้เนี่ยเขาได้ไปรีวิวปีที่แล้วนะแล้วก็ได้ขับแล้ว
ใช่ครับ
ไอ้นี่เพิ่งได้แตะ Accord ตัวจริงเนี่ย
อันนี้แตะครั้งแรก
แต่วันนี้วันแรกเลยครับป่วยไปอยู่ครึ่งปีไง
คือ Accord ตัวเนี้ยที่หลังจากที่ตี้ได้ขับนะตี้ก็กล้าพูดว่ามันเปลี่ยน generation รถไซส์เนี่ยไปหลายอย่างเลยนะ คือมันเป็นรถที่แบบเฮ้ยช่วงล่างดีเวอร์เครื่องเสียงแบบว้าวมาก
ครับ
แล้วอัตราเร่งก็เฮ้ยไม่ขี้เหร่เลยเหยียบโดดจริงนะต้นนะพี่
ครับ
e:HEV Honda เนี่ยต้องยอมรับว่าต้นเขาเนี่ยดีมากพี่เหยียบยังไงก็มาไม่ delay ไม่หล่อเลย เรื่องอัตราสิ้นเปลืองก็ยังทำได้ดีอยู่
ครับ
นะครับผม
แล้วในกรณีของ Honda e:HEV เนี่ยผมจะบอกเลยว่าถ้าคุณเห็นขุมพลังว่าเป็น e:HEV และเป็น 2.0 ลิตรนะ
ครับ
ระบบของ Honda ตัวเนี้ย การทำงานมันนะดีขึ้นกว่าตัว 1.5 อีก เพราะอย่างตัว 1.5 บอกใช่ไหมครับว่ามันใช้เครื่องยนต์ขับเคลื่อนล้อได้ใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนล้อได้
ครับผม
แต่มันจะไม่ทำพร้อมกัน นะวิ่งความเร็วสูงเครื่องทำบ้างมอเตอร์ทำบ้างมาแล้วแต่มันตัดสลับกันเอง
ครับ
วิ่งในเมืองมอเตอร์เป็นส่วนใหญ่
ครับ
แต่ e:HEV ที่เป็น 2.0 ซึ่งอยู่ใน CRV อยู่ใน Accord และอยู่ใน Civic นะครับ เวลาคุณกดคันเร่งเต็ม 100% นะทั้งมอเตอร์กับเครื่องมันช่วยกันถีบได้ นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคุณเห็นแรงม้าในรถ e:HEV 2.0 ทั้งหลายที่มัน 215 200 กว่าม้ากันทั้งนั้น เนี่ยครับ
มันช่วยทั้งคู่เลยมีทั้งสองขุมพลัง
เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่ขอดู Accord หน่อยข้างในนะครับ โอ้ นี่ถ้าถอยหลังไปสุดนะ ถ้าถอยเบาะไปสุดพี่เหยียบ เบรกได้ไม่สุดอ่ะ พี่ต้องเลื่อนเบาะ
มันกว้างกว่าเดิมเยอะพี่
เอ้ยใหญ่นะ
แต่ว่าพี่แพนนั่งอาจจะรู้สึกเหมือนอาจจะเบียดเข่าซ้ายนิดๆแต่ไม่มากเท่าไหร่
ไม่มากครับ ไม่มากพอได้อยู่
ใช่
โอ้โห นี่ต้องเลื่อนเบาะมาข้างหน้าเยอะมากครับ กว่าจะได้ตำแหน่งที่แบบเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งถึงและถนัด
ตี้มองว่ามันเป็น Accord ที่มีความ รถหรูที่สปอร์ตมากขึ้นพี่แพน
เฮ้ย ไม่เลวนะ ไม่เลวนะ คือตอนแรกเนี่ยดูในภาพ เราเฉยๆอะแต่ว่าพอมาดูคันจริงปุ๊บ ดีไซน์ในเรื่องของสีสันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ มันออกเป็นโทนดำซะเยอะนะครับ ความเป็นโครเมียม ความเป็นแบบรถที่ใช้สีเงินกับโทนสีโครเมียมภายในเนี่ย ดูหายไปเยอะ ผมว่านะ ในลักษณะของการออกแบบภายในของ Accord ตัวใหม่เนี่ย จากเดิมเนี่ยเขาจะมีความหรูนะครับ เป็นรถผู้ใหญ่มาก คราวนี้นี่คือเป็นรถวัยรุ่นเลย ซึ่ง มันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อเสียก็คืออาจจะดูไม่แตกต่างจาก Civic เท่าที่ควร ข้อดีก็คือถ้าเป็นสไตล์วัยรุ่นเนี่ยผมว่าชอบแน่นอน เพราะว่ามันดูดำดูดุดูซีเรียสนะครับ ตำแหน่งพวงมาลัยกับเกียร์กับเบาะนี่คือ คนอื่นนั่งเป็นยังไงไม่ทราบอะแต่ผมนั่งแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้ามือว่ะตี้
แล้วทีมการตกแต่งนะพี่แพนสังเกตดู Accord ตัวเนี้ยพอเป็น RS ใช่ไหมพี่
ครับ
เบาะดำด้ายแดง ไฟ ambient light สีแดงคือทุกอย่างแบบ มันเหมือนไม่ใช่รถหรูแล้วพี่แพน มันซิ่งขึ้นอ่ะ
ถ้าเอาโลโก้ H แดงมาใส่ตรงกลางพวงมาลัยอะครับ หลับตาอยู่ลืมตาขึ้นมานี่นึกว่าเป็น Type R นะจริงๆ
ใช่หน้าปัดช่องแอร์มันคล้ายกันหมดเลย
มันจะดุไปไหนวะ แล้วก็ drive mode อยู่ตรงนี้ คือการออกแบบของ Honda เนี่ย พี่ว่าบางคนจะชอบยังไง รถไฟฟ้าส่วนใหญ่อะเขาจะชอบเอาทุกอย่างไปอยู่ในจอ แต่ว่าของ Honda เนี่ยวิธีการออกแบบของเขา มันจะมีบางส่วนที่มันยังเป็นปุ่ม ซึ่งมันใช้งานง่ายอยู่ อย่างอันเนี้ยที่พี่ดูในคลิปนะ เห็นมีพวก rotating switch ตรงนี้ ซึ่งไอ้สวิตช์ตรงกลางเนี่ยมันใช้ทำอะไรได้บ้างนะตี้จำได้ไหม
มันสวิตช์ตรงกลางเนี่ยใช้ control และควบคุมจอข้างบนพี่ปรับโหมดต่างๆนานาครับไม่ว่าจะเป็นพวกวิทยุหรือปรับแอร์หรืออะไรเงี้ยฮะ
ครับ
control จากตรงนี้แต่ว่ารถคันนี้ไม่มีกุญแจเนาะเราเลยไม่สามารถเปิดโชว์ให้ดูได้นะครับ
ใช่ใช่ Missing key ไม่เป็นไรแต่ว่าพอรู้แหละว่าตรงนี้มันจะใช้ในการ control ระบบจอนะซึ่งมันอยู่ในตำแหน่งที่เวลาเราขับเนี่ยมันจะใช้งานได้สะดวก เรื่อง ergonomic เนี่ย ก็จะเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งของ Honda ergonomics ก็คือว่าเวลานั่งนะครับเวลาขยับมือเพื่อจับเพื่อปรับอะไรสักอย่าง เราสามารถทำได้สะดวกแค่ไหน อันนี้ก็คือโอเคก็เรียกได้ว่า จุดดีจุดด้อยเขาจะมีสลับกันไปจุดดีคือเรื่องของความง่ายในการใช้งาน ถ้าจุดอ่อนก็จะเป็นเรื่องที่เขายังไม่ใส่ blind spot monitoring ให้ ในตัวนี้นะครับ
ใช่ มีแต่กล้อง Range Watch ให้อย่างเดียว
แต่โดยรวมพี่รู้สึกนะว่าทั้งนั้นที่จริงๆพี่เป็นคนชอบบรรยากาศหรูๆสไตล์คนแก่แต่ พอมานั่งเตตัวนี้พี่ชอบนะมันรู้สึกว่ารถมันเข้ามือจังเดี๋ยวต้องไปยืมมาทำคลิปลงช่อง The Clip Car Review ซะหน่อยแล้วครับผมเฮ้ยเราเพิ่งสังเกตนี่หลังคากระจกมีแล้ว
ไม่ใช่สลูปแล้วนะ เป็นหลังคา panoramic เลยเต็มบานเลย
เป็น panoramic ยาวนึกว่าจะเป็นหลังคาซันรูฟแบบรุ่นเดิม
ใช่
ใช้ได้แล้วเบาะเนี่ยนั่งสบายด้วย ไปเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันบ้างดีกว่าครับผม จาก Honda Accord เราข้ามมารุ่นที่ราคาย่อมเยานะใกล้เคียงกับฐานะเราหน่อยครับ
ตัวเล็กสุดของเขาเลย ตัวเล็กสุดของเขาเลยนะครับผม
อันนี้ก็เป็น Honda City e:HEV
ซีดาน
เป็นซีดานนะ e:HEV RS ซีดานสำหรับคันที่เห็นอยู่เนี่ยราคา
ใช่
839,000 บาท
แต่ว่านอกจากซีดานแล้ว Honda City เขาจะมีตัวถังแบบแฮชแบ็กด้วยพี่แพนราคาก็จะย่อมเยาลงไปอีกนิดนึง
เหรอ
เออ
ปกติรถ5ประตูราคาจะแพงนะ
แต่นี่5ประตูถูกกว่า
ตัว5ประตูเนี่ยที่บอกใช่ไหมว่าราคา 799,000ซึ่งถ้าเป็นในบูธเราเนี่ยก็จะเป็นคันสีดำนะฮะ
ใช่แล้วถูกต้องครับ อ่าฮะ
อันนี้ก็ลองไปดูได้สำหรับ Honda City e:HEV เนี่ย จุดเด่นจุดด้อยว่ากันนะครับ จุดด้อยก็คือระบบไฮบริดของเขาเนี่ยมันแน่นอนว่าสู้พวกรุ่นแพงๆไม่ได้
ใช่ครับผม
พวกรุ่น e:HEV 2.0 เขามีพลังมากกว่า
ครับ
มีความหลากหลายในการทำงานมากกว่าแต่ว่าจุดเด่นของระบบ
ใช่
e:HEV 1.5 ใน Honda City เนี่ยก็คือแน่นอนว่าเรื่องความประหยัดเชื้อเพลิงในเมืองนะ
เด่นมากตัวเนี้ย20 โลลิตรบวก
ในเมืองเด่นมาก ใช่
ใช่
ตี้ขับเองตี้ได้เท่าไหร่
ประมาณ21 22อะพี่เท้าแบบตี้นะ
อันนี้ เราไม่พูดเรื่อง Eco Sticker Test นะเราพูดด้วยชีวิตจริงไอตี้ไปขับมาแล้วได้ประมาณนั้น
อ่า ใช่ ใช่ประมาณ21 22ได้สบายๆแบบไม่ต้องไปตั้งใจมาก ครับ
แล้วอัตราเร่งเป็นอย่างไร
0 ถึง 100นี่เร้าใจมากไม่อืดเลยนะ
สุด
อ่า
เพราะฉะนั้นในเรื่องของพละกำลังเนี่ยมันใช้ได้แล้วส่วนที่พี่ขับเองนะที่พี่เคยลองขับมาเนี่ย
ครับ
พี่รู้สึกว่าเวลาขับในเมืองเนี่ยอัตราเร่งมันตามเท้าดีกว่าตัวพันเทอร์โบ
ใช่และตัวนี้นอกจากเรื่องเครื่องยนต์อ่ะตามที่พี่แพนว่าแล้ว ช่วงล่างอ่ะเขามีเพิ่มอะไรนิดหน่อย
อ๋อเหรอ
มันนุ่มนวลมากขึ้นนะ
เหรอ
พอเพิ่มไซส์ซีรีส์ของยางให้หนาขึ้นเบอร์นึง
อ๋อ อันนี้ก็ได้เรื่องของความนุ่มนวลไปซึ่งจ่ริงๆเนี่ยผมบอกเลยท่านผู้ชม
ใช
Honda City เนี่ยความนุ่มนวลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจุดอ่อนของเขาอยู่แล้วเขานุ่มจริงๆเขานุ่มและขับสบาย
แต่ตอนนี้นุ่มกว่าเดิม
เป็นนุ่มกว่าเดิมด้วยนะ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ลองดูได้ครับสำหรับคนที่คิดว่ายังไม่พร้อมเป็นรถไฟฟ้านะแล้วอยากมองหาว่าเฮ้ยรถที่แบบไม่ต้องกังวลเรื่องที่ชาร์จอะไรมากนะ
ใช่
รุ่นนี้มันก็ได้เรื่องของความประหยัดเชื้อเพลิงแล้วก็ได้อัตราเร่งแล้วก็ได้ความง่ายในการบำรุงรักษาด้วยศูนย์บริการด้วย
สบาย
support ของ Honda ซึ่งมันมีอยู่ทั่วประเทศ
ใช่แล้วก็สบายใจเรื่องแบตเตอรี่ได้เลยเพราะเขารับประกันถึง10 ปีพี่
แบตเตอรี่ประกันถึง10 ปี
ใช่
โอ้แล้วที่สำคัญก็คือ Honda City นะลองมาแวะดูโปรโมชั่นของ Honda ในบูธในงานบางกอก International Motor Show นี้นะ
ครับผม
บางรุ่นดอกเบี้ย 0%
ใช่แล้วก็คนที่ซื้อรถเกือบจะทุกรุ่นใช้คำว่าเกือบจะทุกรุ่นในบูธ Honda เนี่ยคุณจะได้
ครับ
Honda Ultimate Care เพิ่มเป็น5 ปี แล้วคุณจะได้ฟรีค่าแรงเช็คระยะอีก5
อ่า
ปีด้วย
อ่า
เออก็ดูรู้สึกคุ้มค่ามากขึ้นกับเงินที่ต้องจ่ายไปนะครับกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้
ใช่ อันนี้ก็มันก็เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะแต่ว่าแน่นอนครับว่ามันก็ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเอาตัว e:HEV นะบางคนยังชอบจูนเครื่องชอบเล่นเครื่องแบบที่พวกพี่ชอบเล่นกันอย่างเงี้ย
ยังชอบ remap อยู่เปลี่ยนโบเออ
ชอบเรียบชอบแบบนี้ 1,000 เทอร์โบครับ
ใช่ครับ
ก็ลองดูได้นะครับเพราะว่าคนรับทำมีทั่วประเทศ
ใช่
อันนี้ก็คือเรื่องของ Honda City นะเป็นรถอนุกรมเล็กสุดที่สามารถใช้งานได้รอบด้านขับในเมืองขับต่างจังหวัดได้ทั้งนั้น
ครับผม สบายสบายในเมืองก็คล่องตัวเดินทางไกลก็โอเค
ใช่แล้วตอนนี้
ครับผม
Honda Sensing เนี่ยมีตั้งแต่รุ่นล่างๆมาเลย
เขาว่าให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนี่พี่
ขนาดตัว ใช่ขนาดตัวใหม่ที่เขามาเขามีตัว 1.0S
เพิ่งเปิด line up ใหม่สำหรับคนงบน้อย
แล้วก็ มันจะเป็นกระทะล้อฝาตบก็จริงแต่ยังได้
ใช่ครับ
Honda Sensing ไฟสูงอัตโนมัติ
ใช่
Adaptive Cruise อะไรแบบนี้อยู่ในราคา 599,000
600,000มีทอน
ซึ่ง
เออ
ในวันสื่อไม่ได้เอามาโชว์แต่วันจริงอาจจะเอามาย้ำว่าอาจจะก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
อันนี้ก็คือ Honda City ครับเดี๋ยวเราไปต่อรุ่นอื่นกันหน่อยดีกว่าไป
ไปมีอีกหลายรุ่นเลย
ครับแล้วมาถึงบูธ Honda จะมองข้ามคันนี้ไปก็คงไม่ได้นะ
มันคืออะไรพี่ HRV ใส่ถ่านเนาะ
ฮะ โอ้โหมึงก็เรียกซะเสียอันนี้นะครับก็คือ Honda e:N1 นะครับซึ่งเป็นรถ EV ของ
EN1
Honda
100%แล้ว
เป็น EV 100% ไม่มีเครื่องยนต์ครับผม
ไม่มีเครื่องยนต์เลย อืม
แหมมันน่าเสียดายนะว่าเขามีให้แค่ในระบบเช่าซื้อ
สมมติถ้าตี้มีเงินอยากซื้อขาดเป็นของเราเอง
ไม่ได้
อ้าวเหรอ
ไปเช่ากับกรุงไทยคาร์เรนท์พี่ป๊อกกี้หรือไม่ก็ไปเช่ากับมาสเตอร์คาร์เรนท์หรือเขามีอีกหลายบริษัทนะลองตรวจสอบรายละเอียดกันกับทาง
อ๋อโอเค ครับ
Honda แล้วกันว่าเช่าผ่านบริษัทไหนได้บ้างในอัตราค่าเช่าเริ่มต้นที่ 29,000 บาทต่อเดือน
อืมครับผม
นะครับ ซึ่งข้อมูลของรถรุ่นนี้เท่าที่พี่จำได้นะจำได้แค่ว่าเป็นมอเตอร์ 204 แรงม้า
ครับผม
แรงบิด 310 นิวตันเมตร
ครับ
ถามว่าแรงประมาณไหนก็นึกถึง BYD Atto 3 นะครับ
อ่า
แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยตี้จำได้ไหมว่ามันจุไฟเท่าไหร่ครับ
ในเมื่อมันเป็นรถไฟฟ้าล้วนแล้วนะครับผมแบตเตอรี่มันก็ต้องโตหน่อย
อ่า อ่า
ความจุแบตเตอรี่ของ e:N1 ตัวนี้อยู่ที่ 68.8 กิโลวัตต์อาวครับผม
อ่า
สามารถวิ่ง range ได้ยาวสุดคือ 500 กิโลเมตร
อ่า
0 ถึง 100 ไม่รู้เท่าไหร่แต่ top speed ไปได้ถึง 160 กิโลเมตรเลย
160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ครับผม
อันนี้คิดได้ว่าเป็นการที่เขาลองตลาดก่อน ลองด้วยการให้คนมาลองเช่าไปใช้
ครับ
ถ้าเกิดสมมติกระแสดีอาจจะมีการพิจารณาผลิตขาย แล้วก็ปรับ option ให้มันเหมาะกับการที่คนทั่วไปซื้อไปใช้จริง เดี๋ยวพาชมรอบคันกันหน่อยแล้วกันนะครับ กับรถ EV รุ่นแรกในยุคใหม่ของ Honda ในประเทศไทยนะครับ Honda e:N1 นะครับ ส่วนต่างเมื่อเทียบกับ HRV นะ เท่าที่ดูเนี่ย ด้านหน้าต่างกันแน่นอนนะครับ เอกลักษณ์ด้านหน้าจะต่างกัน เพราะตัวนี้กระจังหน้าด้านบนจะหายไปเลยนะฮะ กล้องรอบคันไม่มีนะ ฝาปิดอันนี้มันปิดไปเลยนะครับ พอร์ตชาร์จอยู่ข้างหน้านะครับ ตรงนี้แล้วก็ไม่ว่าสเปกจะเป็นเท่าไหร่อ่ะมันรองรับ fast charge แน่นอนนะ หัวแบบนี้นะ พอร์ต Type 2 แบบนี้นะครับแล้วโอ้ยยังอุตส่าห์ติดโลโก้ Honda เอาไว้ตรงนี้อีกเว้ย มีไฟด้วย ไอเดียเข้าท่านะ เอาไว้ส่องพอร์ตชาร์จ ไฟส่องพอร์ตชาร์จยามค่ำคืนนะครับ เราจะชาร์จในที่ที่ไม่มีแสงไฟกันนะฮะ ทีนี้ ดูแล้วกล้องรอบคันไม่มีแต่ว่าน่าจะมีเซ็นเซอร์รอบคันมาให้แทน ไฟหน้า LED ครับผมล้ออลลอยนะครับล้ออลลอยตัวนี้จะเป็นลายที่คุณไม่พบใน HRV รุ่นอื่นใดเลย เป็นลายเฉพาะของ e:N1 เท่านั้นนะครับ ยางเป็นขนาด 225 ซีรีส์ 50 ขอบ 18 นะครับ ยาง Continental UC6 นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูภายในนะครับ สำหรับด้านในนะครับ เบาะฝั่งคนขับเป็นไฟฟ้า แต่เบาะฝั่งคนนั่งเนี่ยเป็นเบาะแบบปรับมือธรรมดานะฮะ และปรับสูงต่ำไม่ได้ ภายในของรถตรงนี้คือจุดที่แตกต่างจาก HRV โดยสิ้นเชิงนะครับ ก็คือท่อนบนเนี่ยนี่เลยจะเป็นจอใหญ่สไตล์เทสลาขึ้นมานะฮะ แต่ว่าช่องแอร์ตรงนี้ก็จะมีขนาดค่อนข้างจะมินิมินิหน่อยนะครับผม มีการตกแต่งด้วยแถบสีฟ้าแล้วก็เดินด้ายนะครับ ด้ายสีขาวสลับฟ้า คอนโซลเนี่ยคือมันจะมีบางช่วงอารมณ์บางอย่าง อย่างเช่นสวิตช์ตรงนี้ที่มันจะคล้าย HRV นะฮะ แต่ว่า ความต่างในความเป็นรถไฟฟ้าของเขาเนี่ยมันอยู่ที่จอกับชุดหน้าปัดตรงนี้ ซึ่งถ้าเป็นของ HRV มันจะเป็นจอขนาดเล็กแค่นี้เลยนะฮะ ส่วนพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเท่าที่มองด้วยตา น่าจะเหมือนกันนะครับ คือเป็นรถที่แม้หลังคาจะเตี้ย แต่ว่า headroom ด้านหลังเนี่ยก็พอได้อยู่ เนื้อที่ legroom นะ ผมเคยลองนั่งดู ก็พอได้อยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ได้กว้างสบายที่สุดในคลาส แต่ว่าไม่ได้แคบที่สุดแน่นอน อันนี้ก็คือภายในของเจ้า e:N1 นะครับผม มีโอกาสโชคดี นี่เรารอนะ เพราะก่อนหน้านี้ e:N1 คนถ่ายเยอะมาก คนเต็มเลยนะครับ ดูนะ นี่สวิตช์เกียร์ พอเป็นรถไฟฟ้าปุ๊บ แค่นี้เลยไม่ต้องใช้คันเกียร์อะไร มีปุ่ม P R N D แต่ว่าพอเป็น P กดแบบนี้ พอเป็น R ให้กดตรงนี้ <laughs> พอเป็น N กดตรงนี้ เป็น D กดตรงนี้ คือเป็นสวิตช์ที่ เป็นสวิตช์แบบ 1 เกียร์ 1 ปุ่ม แล้วก็มีสวิตช์ Drive Mode นะครับ แล้วก็ Brake Hold ซึ่งตรงนี้จะคล้ายกับ HRV ทั่วไป ดีไซน์นี่เราไม่ว่านะ เราก็ดูว่าพอมีจอตรงนี้มา มันก็ทำให้ภายในมันแปลกไปอีกแบบ ดูมีความหรู มีความล้ำสมัยขึ้น แต่ รู้สึกว่าตรงคันเกียร์เนี่ยทำไมไม่ทำให้มันแบบ เป็นคันเดียววะ กลายเป็นแบบเป็นปุ่มกด 1 เกียร์ 1 ปุ่ม อ่ะแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ เดี๋ยวไปดูท้ายรถกันต่อครับผม ด้านท้ายนะครับโลโก้ e:N1 อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีโลโก้ Honda ที่ดูทันสมัยขึ้น ไฟท้ายเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ อย่างไรก็ตาม รถรุ่นนี้อย่างที่ผมบอกนะ มี Blind Spot Monitoring ให้อ่ะไม่เป็น Honda Lane Watch แล้วนะ แต่มันแลกกับอะไร ฝาท้ายเป็นฝาท้ายธรรมดาครับท่านผู้ชม นี่ ครับ แต่ว่าแผ่นบังสัมภาระตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็พื้นที่บรรทุกสัมภาระเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยยังถือว่ากว้าง บรรทุกของได้เยอะอยู่ ถ้าเทียบด้วยสายตาเนี่ยพื้นที่ด้านท้ายเนี่ยยังไงก็เยอะกว่า Toyota CHR แน่นอน แต่อาจจะไม่เท่า Toyota Corolla Cross นะครับ ผมว่าพึ่งพาได้นะ พึ่งพาได้ เรื่องแบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ยมันไปอยู่ใต้ท้องนะครับ ไปห้อยอยู่ใต้ท้อง เพราะฉะนั้น พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้เสียไปนะครับ แต่จริงๆเนี่ยไหนๆหลังคามันก็ไม่ใช่หลังคากระจกแล้วฝาท้ายเนี่ยน่าจะเป็นแบบไฟฟ้าหน่อยนะ ก็ถือว่าดูดีดูแปลกไปอีกแบบนะครับ ในการเอารถที่มันมีอยู่แล้วในลายผลิตอย่าง HRV เนี่ยมาทำให้เป็นรถโมเดลที่แบบเป็นไฟฟ้า แน่นอนครับบางอย่างมันจะสู้รถไฟฟ้าที่เกิดมาเป็นรถไฟฟ้าล้วนๆจริงๆไม่ได้ แต่ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดี จากที่ผมคิดนะ อันเนี้ยน่าจะลองเอามาให้เช่า แล้วดูกระแสจากคนที่เช่าไปใช้ว่ารู้สึกดีไหมชอบไหม ถ้ากระแสมาดี อาจจะมีการผลิตจริง หรือไม่ก็รอ generation ถัดไปครับผม และนี่ก็คือ Honda e:N1 ครับผม กับรายงานโดยแพนไพฑูรย์พงศ์ครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดคร่าวๆนะครับสำหรับตัว Honda e:N1 นะครับ เดี๋ยวไปหารถอะไรมาดูอีกสักคันหนึ่งดีกว่านะ
รถที่มีขายจริงๆ แล้วเราสามารถซื้อเป็นเจ้าของได้ในบูธนี้
ใช่ครับ ในบูธ Honda ครับ ครับ แล้วก็คันสุดท้ายนะ ที่เราพาดูกันวันนี้ก็จะเป็น Honda HRV เพราะอะไร เพราะว่ารถสไตล์ crossover แบบนี้มันคือแบบที่ขายดีที่สุด
คนไทยเหมือนต้องการรถที่ไซส์ไม่ใหญ่มากแล้วยกสูงหนีน้ำท่วมได้อะ
น้ำท่วมบ่อยขนาดนี้ครับ เอารถใต้ท้องสูงมาหน่อยดีกว่า แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้พามาดู Honda HRV รุ่น RS นะ
เราเมื่อกี้เราพามาดู RS หลายคันแล้วไง นี่ดูรุ่นแบบกลางๆบ้างตัว EL
EL ครับ ราคา 179,000 บาท ซึ่งตัวนี้ผมเรียกว่ามีอุปกรณ์ให้เท่าที่จำเป็นและบวกขึ้นมาหน่อย
ครับผม
ถ้าอย่างตัว RS คุณจะมีหลังคากระจกอะไรพวกนี้ ซึ่ง
ครับ
ถามว่าจริงๆ เมืองไทยเมืองร้อนน่ะแล้วว่าเราขับรถเราขับคนเดียวเรามองไปข้างหน้าเราไม่ได้มองหลังคา
ใช่
ถ้าแบบนั้นลองมาดูตัว EL ก็ได้ เดี๋ยวให้ตี้พาชมรอบคันคร่าวๆหน่อยว่าเป็นยังไงครับ
ได้ครับผม มาดูด้านหน้ารถนะครับของเจ้า HRV EL ตัวนี้นะครับ สิ่งที่มันจะเด่นเลยกว่าตัว RS คือกระจังหน้าเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะ
ใช่
กันชนจะคนละอย่างเลย ตัวเนี้ยมันจะเป็นกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถ
ครับ อันนี้จะเหมือนกระจังญี่ปุ่นป่ะตี้
ซึ่งมันดูหรูหรามาก อะไรนะพี่
เหมือนกระจังญี่ปุ่นป่ะ
ใช่ครับเหมือนกัน JDM สเปคหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีโลโก้
อ๋อ โอเค
H สีฟ้าบ่งบอกแล้วว่ามันเป็นรถถ่านนะครับผม พอมาดูด้านข้างต่อนะครับ ตัว EL เนี่ยครับรุ่นย่อย EL อ่ะล้อมันก็ได้เล็กลงมาหน่อยนะฮะล้อมันจะเหลือแค่ขนาด
อ่า
17 นิ้ว แต่เป็นล้อรมดำก็ดูสปอร์ตนิดนึงนะฮะ คันเนี้ยมันไม่ใช่ RS ดังนั้นเราจะไม่เจอการบูชาของดำอะไรต่างๆเลยนะในรถคันนี้นะฮะกระจกข้างมือเปิดทุกอย่างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถหมดนะครับผม ส่วนด้านท้ายรถจุดเด่นของ HRV เขาเลยเนี่ยเวลาเรามองไกลๆเราขับรถกลางคืนเราจะเห็นได้ว่าไฟท้ายไฟหรี่เขาเนี่ยมันเป็นเส้นยาวๆเลย ซึ่งเนี่ยสวยงามมากนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเลย ฝาท้ายเขาเนี่ยก็เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับผมก็ถือว่าโอเคนะ e:N1 ที่พี่แพนพูดหน้าตาเหมือนกันไม่มีให้ แต่ HRV EL
มี
มีนะ มีฝาท้ายไฟฟ้าให้นะครับผม นะแจ๋วเลย แล้วฝาท้ายไฟฟ้าเขาเนี่ยมันมีฟังก์ชันด้วยนะ
เออ
กดอีกปุ่มนึงคือเหมือนเราเดินออกจากรถปั๊บเซ็นเซอร์จับปั๊บฝาท้ายปิดให้ auto ด้วย
อ๋อ walk away auto close
ใช่ครับผม
อ่า ซึ่งฟังก์ชันนี้ก็จะมีในรุ่นใหญ่อย่าง CRV อีกด้วย
ใช่ อันนี้ก็ถือว่าดีนะในไซส์นี้ก็มีให้
อ่า ใช่
บางทีถือของอะไรมากยกของออกมาเดินออกไปเลย มันปิดให้เลย แต่คุณต้องกดสวิตช์สั่งงานก่อนคุณยกของนะ
อ่า อ่าไม่ใช่เดินไปเลยปุ๊บกูเปิดไว้เลยโอ้โหฝนตกก็เรื่องงานเข้านะครับ
<laughs> มันไม่ปิด มันไม่ปิดนะ ใช่นะครับผม
อ่า ก็อันนี้แหละครับเราพามาดูบูธ Honda กันคร่าวๆนะฮะในงานนี้ยังมีมาอีกหลายรุ่นหลายแบบนะถ้าเราพาชมทุกแบบคลิปนี้น่าจะทะลุชั่วโมง
ใช่ครับผม
นะ
แต่หลักๆแล้วในบูธ Honda ในงานบางกอก International Motor Show 2024 เนี่ยนะครับพี่แพน
ครับผม
Honda เขาก็จะมีโปรโมชั่น
อ่า
ในเกือบทุกรุ่นย่อยที่จะให้จุดเด่นๆเลยคือ
ครับ
Honda ทุกรุ่นย่อยที่เป็นรถถ่าน e:HEV
ครับ
เขารับประกันแบต10 ปีให้ไม่จำกัดระยะทาง
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ใครที่ซื้อและจับจอง Honda เกือบทุกรุ่นเลยในบูธนี้
ครับ
ในช่วงงานนี้นะเขาฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้1 ปี
ฟรีประกันชั้นหนึ่ง1 ปีเอานี่ก็ละนี่ก็
ให้เลย หลายหมื่นอยู่แล้ว 2-3 หมื่นแล้วแต่รุ่นแล้วนะให้แล้วนะ
20,000 อยู่เออ ครับ
แล้วก็เขายังมีwarranty ฟรีค่าแรงให้อีก 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร
ครับ
และยังไม่พอเท่านั้นให้ Honda Ultimate Care อีก 5 ปี
อืม
หรือ 140,000 กิโลเมตรให้เพิ่มด้วย เพิ่ม warranty ให้
อืม อืม
สบายใจไปยาวๆ
ที่ขำเนี่ยคือ
นะครับ
ท่องสคริปต์มาแม่นนะมึงอ่ะ
เอ้ยจำได้เลยเราสาย Honda จริงๆแล้วโอ้
อันนี้จริงอันนี้มันสาวก Honda ตัวจริงก็ต้องยอมรับมัน
ครับผม
นะครับก็อย่าลืมมาแวะดูกันนะวันนี้มันจะมีรถอีกหลายรุ่นที่เราไม่ทำคลิปอย่าง CRV เราไม่ทำคลิปเหตุผลตรงๆเลยคือมันขายดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็มันจะยังจะมีรุ่นที่หลายคนไม่ค่อยพูดถึงมาโชว์ทุกคนอยากมาเห็นก็มาดูได้ไม่ว่าจะเป็น WRV
WRV
BRV
BRV
อะไรประมาณนี้นะครับผม
ครับแล้วก็ Who RV
แล้ว หู
Who RV แล้วมึงกับกูเป็นใครอะไรประมาณนั้น
มันเป็นใคร
แล้วก็แน่นอนครับ Civic Type R ฮีโร่ยุคเรานะครับ
ใช่ครับผม
อ่ะก็วันนี้ผมแพนพดุงพงศ์ครับ
และตีธนานันท์ครับ
เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ และ
ในช่องทางการติดต่อของ Day Dream Drive ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่าทาง YouTube Day Dream Drive ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ